สวัสดีครับผมก็พบกับ คันที่สามของวันนี้นะครับวันที่สี่ก็มีทั้งหมดประมาณห้าคันนะครับรีวิวให้มาถึงคันที่สามแล้วนานหน่อยนะครับจะเป็น Honda ซี บี สี่ร้อย หรือว่าเรียก ติดปากก็คือคำว่า Super โฟร์ นะครับผม หลายคนก็ รู้จักในนามแค่ Super โฟร์ หรือไม่ก็ ซี บี สี่ร้อย แต่ ที่เขาเรียกกันติดปากก็คือ Super โฟร์ นะครับผม มันเป็นรถในฝันของเด็กๆหรือว่าวัยรุ่นหรือว่าคนมีอายุนิดนึงสำหรับพวกผมนะครับก็เป็นความฝันเลยนะอยากครอบครองมากรุ่นนี้ ก็คือสวยมากคันนี้ เป็นรถที่มาสภาพแบบก็พอได้นะครับผมก็เลยไม่ได้เก็บสีให้อะไรเยอะกันก็พอใช้ได้อยู่ มันไม่ได้ว่าน่าเกลียดแบบรอยแตกรอยอะไรสีมันยังโอเคผมก็ไม่ได้เก็บให้แล้วผมก็ไม่ได้ขายราคาที่เกิน ราคาแบบขายแบบรถเก็บงานรถไม่เก็บก็คือ ราคาถูกกว่ารถเก็บงานนะครับ ที่เก็บให้เบื้องต้นก็มีพวกคาบูหัวเทียนอะไรเราล้างให้ใหม่หมดเช็คหม้อน้ำอะไรเราจัดการให้ใหม่หมดนะครับ ก็จะมีภายในที่เราทำให้แต่ภายนอกเนี่ยเราไม่ได้ทำ สีมายังไงมาอย่างนั้นเลยคันนี้ ได้มาได้ประมาณ สี่ห้า วันก่อนก่อนปีใหม่เพราะว่าเก็บงานอยู่มันติดปีใหม่ผมก็เลยไม่ได้สวิตอะไรให้เพิ่งมาได้ทำแล้วก็มาทำคลิปกันวันนี้เลย ก็เดี๋ยวมา ดูของแต่งคร่าวๆนะครับของแต่งก็จะเป็นท่อเจแปนแล้วก็คอเลสแล้วก็โช้คก็จะเป็นโช้คแต่งนะครับโช้คหลังปรับระดับได้ ยางเป็นมิชลินหน้าหลังเลยดอกเต็มส่วนไฟเลี้ยวอะไรเนี่ยออกออกหมดนะครับทุกจุดเลย ระบบพัดลมเนี่ยอันนี้คันนี้มันต่อตรงหรือว่า ต่อแยกมา คันนี้พัดลมต่อแยกให้เรียบร้อยนะครับผมเวลา เราไม่ต้องกังวลพวกเซ็นเซอร์ไม่ทำงานนะครับคือเราสตาร์ทเครื่องเสร็จนะครับเราค่อย สตาร์ทเปิดพัดลมนะครับ ถ้าเราไปเปิดพัดลมพร้อม ก่อนจังหวะสตาร์ทเนี่ยมันจะดึงแบตกันแล้วทำให้รถแบตหมดเร็วเพราะเวลาไดสตาร์ททำงานเนี่ยมันจะดึงไฟเยอะมากนะครับส่วนคันนี้ก็ความรุงความร้อนอะไรจบหมดทุกอย่างนะครับผมน้ำมันเครื่องอะไรเราถ่ายให้หมดกองใหม่หมดนะครับก็คือ test เรียบร้อยแล้วคือออกจากผมเนี่ยคันนี้พวกรถเก่าเนี่ยที่ผมทำเนี่ยคือผมต้อง test ก่อนทุกคัน แล้วผมก็ต้อง test ก่อนเอาเข้าร้านทุกคันถ้าไม่ผ่านผมก็ไม่เอาเข้ามาเพราะอย่างคันนี้ก็เป็น Honda ซี บี สี่ร้อย ปีหนึ่งเก้าเก้าสี่นะครับไมล์สามลูกนะครับ ก็เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันเลยดีกว่า โหเครื่อง นิ่มจะกดสตาร์ทเวฟ ลื่นๆนะครับ โคตรสุดเลยเครื่องคันนี้ เครื่องดีกว่ารถใหม่อีก วัดรอบใช้ได้นะครับ ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวออกทุกจุดนะครับ แต่ใช้ได้โอ้โหระบบคันนี้มันโคตรดี เครื่องดีมากเลยครับ แต่คันนี้ผมเปิดราคานะครับอยู่ที่ เอาราคาปีใหม่ไปเลยดีกว่าผมให้ไปที่สี่หมื่นถ้วนเลยนะครับคันนี้นะ เอาไปเลยสี่หมื่นถ้วนครับ ไม่ต้องต่อนะราคานี้ถูกกว่าเวฟแล้ว ผมว่าคุ้มเครื่องดีขนาดนี้ไปเก็บสีนิดหน่อยนะครับหล่อแน่นอน คือเราเก็บให้หมดแล้วก็มีภายนอกที่ยังไม่ได้เก็บก็พวกซีลโช้คนี้นิดหน่อยมานะครับ พวกงานที่ใช้เวลาเนี่ยผมไม่ได้เก็บผมเก็บคือเบื้องต้นคือคาบูหัวเทียนระบบน้ำระบบไฟระบบความร้อนคือผมจะเก็บให้หมด คือก็พวกภายนอกคันนี้ผมไม่ได้เก็บให้ราคาก็เปิดให้ สี่หมื่น ใครสนใจก็ มาสอบถามได้ งบอยากได้ราคาไหนขอให้จบขอให้อยากได้มาคุยกันได้กับผมไม่ใช่ไม่ใช่ต่อเล่นๆนะครับต่อเล่นแล้วไม่เอาเนี่ยผมไม่คุยนะครับคนจะซื้อเนี่ยเขาไม่เรื่องเยอะหรอกครับ คนเล่นจริงๆที่เขารู้คุณค่าของรถเก่านะครับก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ ไม่มีอะไรมากคันนี้ก็ สี่หมื่น บาท รายละเอียดทักมาเบอร์โทรมีผมแปะให้ตลอดทุกคลิปนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกท่านที่ติดตามพวกรถเก่าซูเปอร์โฟร์ผมได้มาส่วนมากบางคันมันมาแล้วมันขายไปเลยผมไม่มีเวลามา ไม่ได้ยังไม่ได้อัดเลยอยากอัดให้นะครับไม่ใช่ว่าไม่อัดรถมาบางคันเห็นเขาเรียกร้องว่าอยากได้รุ่นนั้นรุ่นนี้คือผมไม่ได้ อยากทำคลิปให้ทุกคันแต่บางทีมันมาปุ๊บมันไปปั๊บอย่างเงี้ยผมก็ทำไม่ทัน เพราะบางทีผมต้องมารีวิวเองนะครับลูกน้องก็อาจจะพูดติดๆขัดๆผมก็เลยต้อง มารีวิวเองเพื่อจะได้เข้าใจง่ายง่ายขึ้นนะครับก็น่าจะประมาณนี้คันนี้ขอบคุณมากสำหรับ ทุกคนที่ติดตามช่องเรามาด้วยกัน ตามไปไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้ด้วยครับกด Subscribe ให้ช่อง NUISPEEDBIKE เราด้วยนะครับผมเราทำไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆตอนนี้ก็มาถึง อี พี เกือบเก้าสิบแล้วน่าจะทำไปเกือบเก้าสิบคันแต่อนาคตเราช่องเราจะทำให้ถึงพันคันไปเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ